สวัสดีค่ะ วันนี้ MadamPan นะคะ จะพาทุกๆท่านมาพบกับระบบอันทันสมัยของ pingpe probiotics ของเรานะคะ ระบบนี้ก็จะเป็นการแจ้งยอดใต้สายงานองค์กรของเราที่สมัครสมาชิก และลงแพ็กเกจกันเข้ามานะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีการแจ้งค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ MadamPan ได้รับยอดค่าคอม 470 บาท 25 สตางค์ค่ะ และใต้องค์กรก็สมัครกันเข้ามารัวๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจบรอนซ์นะคะ หรือแพ็กเกจต่างๆนะคะ คะแนนที่ได้รับมาก็จะคูณ 30%นะคะ 500 PV นี่ MadamPan ก็จะได้ 150 บาทค่ะ และเมื่อตอนเช้านะคะ MadamPan ค่าคอมก็เข้าอีก 513 บาทนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้กับวันนี้สมาชิกสมัครรวมทั้งสิ้น 40 กว่ารหัสนะคะ บางท่านก็สมัครเข้ามานะคะ MadamPan ก็ได้รับ 1,000 PV นะคะนำ1,000 PV คูณ 30% MadamPan ก็จะได้ในวันนั้น 300 บาทนะคะ รวมทั้งสิ้นที่ลงแพ็กเกจกัน 10 กว่ารหัสค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ สมัครเข้ามาเป็นต้นสายกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนลงแพ็กเกจนะคะ ใครเจอเราคนนั้นโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ